สวัสดีค่ะพี่น้องปองไป มื้อนี้ก็เข้าป่าอีกแล้วค่ะ ไปเก็บใบกระเทียมกันจ้าพี่น้องไปน้ำกันจ้า มื้อนี้เขามีหมูแล้วจ้าพุ่น พุ่นพุ่นอยู่ทั้งหลังพุ่นมีหมูเดินอยู่เด้อมื้อนี้ อาทิตย์ที่แล้วมาผู้เดียว อาทิตย์นี้มาสองคนจ้า พี่น้องคืนแล้วรอริมทาง กำลังขึ้นเอาเจ้าไอ้แจ๊ะ เอามาสองอาทิตย์ที่แล้วว่าท่านเห็น อันนี้เห็นแล้ว เนี่ย ขึ้นแล้วจ้าริมทาง แต่ห้าว่าเอาจ้าห้าไปเอาข้างใน ห้าไปเอาในป่า ริมทางหลายห้าว่าเอา ทั้งหมาทั้งคน นี่เข้ามาเอาในป่าเนี่ยพี่น้องเกิดเต็ม เกิดเต็มไป คุณนะ เต็มป่า เลือกตัดเอาตามใจชอบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก่อนนี่บอกงามพี่น้องเอ้ยเนี่ย ขึ้นโพ้นจากดินมาบ่ไหลาย งามตัวเนี่ย งามงามทั้งนั้นเลยเต็มป่าเลยจ้า ว้าวเห็นแต่ใบ ใบโบอันเนี้ยใบไม้แห้งแล้วน้อยนึง แต่เฮาก็ยังบ่ตัดดอกมองเนี่ย เฮาสิไปต่อข้างในกว่านี้หน่อยนึง
เออ มีด
เป็นหยังเออ เสียงน้องเออพี่น้องเอ้ยจะก็เอออีหยัง
ปลายมีดมันโดนนิ้ว
ตัดนิ้วเจ้าของตัดกระเทียมจะตัดนิ้วเจ้าของ
ว่าได้ได้มีดคมขนาดเด้
นี่ตัดก่อนนี่ เนี่ยงามขนาด
นี่นี่ก็เอาตอนนี้อยู่นะแป๊บนึง
เนี่ย งาม
ตอนนี้ก็งาม
อ่อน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 พี่น้อง
เนี่ยตอนนี้ก็งามดีเนี่ย
งามอยู่ ถ้าเพิ่นมาตัดก่อนนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาอันนี้
โอ้แป๊บเดียวได้หลายแล้วตัวนี่
ไปยังวันข้าวเดียว พี่ก็ตัดอันใหญ่ไปหนูตัดอันเล็กก็ได้
ได้หลายแล้ว ถ้าจะเอาสองถุงนี่กับพ่อพี่น้องจ๋าเนี่ยสองถุงเนี่ย เก็บอาทิตย์หนึ่งเก็บสองถุง เก็บอาทิตย์ละเถื่อ
พอ
แมนวะแมน
พอได้กิน
อ่า
ว่าต้องเก็บไปถิ่มมันเน่า มันเน่ามันสีเน่า งามอยู่เด่น
งาม พี่พี่ตัดแป๊บเดียวพี่ยังได้บักหลาย นี่เป็นปลา ผู้ใดอยากมาเก็บกับมาโลด เก็บจังใดก็บ่เบิดดอกแม่ปลาบอกไง
ไม่ใช่มีแค่ป่าเนี่ยจะเดินเข้าไปข้างในแมนเหมือน นู่นหนูพี่แดนเห็นไหม
เออก้อนนั้นงามน่ะตรงนั้นน่ะ
เห็นยังไง ต้องแต่อันนี้ก็
น่ะ กระจุ่มนั้นน่ะสามกอสี่กอน่ะ
เห็นยังไง
ต้องเอายาวๆผู
มีแต่ต้นอวบๆนะ
คุณมีแต่งามๆ
เออโดนไป
มาเอากอนี้มาเอากอนี้เอออีกแล้วโอ้ยนิ้วขาดได้แม่โอ้ย บ่แมนจ้ะพี่น้องจ้า บ่แมนเด้ที่จะมาตัดนิ้วตัดกระเทียม
ก็มีดมันคมเนาะเกือบลงไปมันก็โดนปลายนิ้วเนาะ
คุณก็ต้องจับห่างๆหน่อยสิ
ดีต้องมันโดนปลาย
อยากน้ำมีดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมีดคมกับบน มีดถือกับบน
มีดมาคมกับบน
มนุษย์ มีดคมกับบน มีดว่าคมกับบน
ตัดบ่เขาเด้
ค่ะ
อย่านะอย่าเจอไส้เดือนเด้อข่อยกรีดเด้
งามงาม
น่างามขนาดกำลังอ่อนๆนะ กำลังกินแซ่บ
ผัดน้ำมันหอย
หนูจะไป
อุ้ยอีรอบนั้นผัดใส่ตับก็อร่อย
ผัดใส่ตับก็ได้ดิผัดใส่ตับอร่อยกว่า
อ๋อผัดใส่ตับอร่อยอร่อย
เดี๋ยวไปแวะซื้อตับ เนาะ
ผัดใส่ตับไก่พี่น้องเอ้ยแซ่บ
แมน ไปแวะซื้อตับดีกว่า เดี๋ยวหนูซื้อเอง เดี๋ยวจะซื้อเหล้าด้วย
อ่าสูมาโฆษณาเราอยู่นี่อีก ไปแล้วพี่น้องมันโฆษณาเราเหรอเฮาหนี
มันต้องมีกับแกมเนาะเนาะ
เฮ้ย เดี๋ยวอีกกอหนึ่งห้าสิตัดมองนี่
เดี๋ยวใจเย็น เอาก้อนเหนียวกัน
เราจะตัดเราจะตัด
ใบใหม่มันหลาย มันยังไม่พ้นใบไม้เลย
จะเอาแบบพ่นใหม่ๆบ่สิพาไป
ไม่เอาหนูไม่ชอบแก่ๆงั้น เนี่ยกำลังกิน
เกิดเต็มไป
มันไม่ใหญ่แล้วมันหยาบแล้ว
บ่ทันหยาบ ยังอ่อนอยู่ แต่อันนี้อ่อนอ่อน
อันนี้อ่อนกว่าอันนี้ผัดอร่อยกว่าเด้
อ่าอันนี้อ่อนอ่อน
ผัดใส่ตับอร่อยเด้ เอาไปไว้กินกับไอ้นี่นะเมี่ยงหมูไง หรือจะเอาใบใหญ่ไปด้วยเอาไว้กินกับเมี่ยงหมู
ใบใบเล็กมันห่อไม่ได้
ใช่ก็เอาใบใหญ่ไปกินกับเมี่ยงไง ไอ้พอเดี๋ยวก็จะเต็มถุงแล้วดิเนี่ย หลาย ว่าบ่ได้ดี
หลายพี่น้องหลายหลาย เกิดเต็มป่าเต็มดง มองไปพุ่น สุดลูกหูลูกตาพุ่นละ เก็บต่อไป ภาคด้วย
อาเก็บไปค่ะ
มาเด้อพี่น้อง มาเก็บกระเทียมน้ำกัน
กระเทียมอ่อนๆเนี่ย
อู้ย นี่
แสงมันจ้ามองไม่ค่อยเห็นอะ
เนี่ยกอใหญ่ๆเลยเนี่ยรวบอย่างนี้เลย เนี่ย เนี่ย มาถ่ายใกล้ๆคอยแน่
โอ้ไก่สุดแล้วนี่
บ่จะให้ให้ถ่ายตอนอันตอนคอยจ้วงลงไปเนี่ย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 
เอาก็ได้อะ
ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้
เออ
ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้
อ่ะไป
มาได้คอยจะจ้วงให้เบิ่งมาเขาบอกใกล้ๆ นี่ เบิ่งเด้อ นี่ ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ เนี่ย ตัดที่หนึ่งก่อหนึ่งเลย มีแต่ก่องามงาม
ป้าหนีงามเลย
งามงามงาม
ป้าหนีกระเทียมงาม
เนี่ย ตัดจ้วงจ้วงเลย
เวลามันใหญ่มันก็อวบกว่าป่านู้นเดีย
อวบกว่า
อืม
เนี่ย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 มามาส่องไกลๆค่ะ มาส่องให้เพื่อนเบิ่งไกลๆเนี่ย เนี่ย โคนต้นเลย เนี่ย ตัดแล้วมันสิดีดปัว มันสิดีดขึ้นจากดิน ก่อนนี้ก็งาม เดี๋ยวสิจับ
งามทุกกออยู่เด้ ต้นมันอวบแหมต้นมันบ่กระแดง
อืม มันกำลังอันงาม อ่ะ งามงาม นี่ตัวนี้ก็งามเด้อเนี่ยแน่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  ถ่ายเบิ่งเด้อบ่เชื่อ เนี่ย
ต้นมันอวบอยู่เด้
ต้นมันใหญ่ เนี่ยเบิ่ง เนี่ย เนี่ยต้นมันอวบ
นี่นี่ก้อนนี้ค่ะนี่
ก็ได้ก็นี่
นี่ ยางมาเลย
ก็นี่ก็ มีแต่งามๆพี่น้องเอ้ย จ้วงลงไปเนี่ย เคาะดินออก ก็ได้ค่ะ ตอนนี้มันบ่ค่ะ
แมน
โอ้งามอีหลี
ก็ยังว่างามก้อนนี้ก็งามว่ะ โอ้เนี่ยไม่เห็นแสงเข้าตา
แสงเข้าตาเป็นยังไง แย่ความรักเข้าตา
เบ้ย
ความรักเข้าตาเฮ็ดให้ตาบอดเด้
ขาหล่มก็มา
โอ้ พี่น้องเอ้ย ย่า ต้นมันยาว ต้นขาวอ้วนจั่ว เก็บแป๊บเดียวได้กำบักไง
ข้างหลังอย่างเงี้ยเนี่ย ยางเหยียบ อืม
เต็มไปเบิดละ เนี่ยมีแต่กล่องงามๆอ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆ อ่อนๆเนี่ย เต็มไปเบิด จ้าสิบ่เอาอันใดแล้ว ยาย่ามานี่เนาะนี่มาดูกอนี้ค่ะ มาดูกอนี้นะคะเนี่ยโคตรงามเลย
เนี่ยก้อนนี้ก็งาม
เนี่ยใช่ กอนี้ก่อน
โอ้แสงเขาตาแน่ไม่เห็น
เนี่ย แล้วดินป่านี้มันซุย
ใช่
ดินป่านี้ซุยดินป่านู้นดินแข็ง
อันนั้นมันแข็ง ดินแข็งฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งนู้นดินแข็ง รวบรวบใบโลดพี่น้องรวบรวบใบแล้วเขาก็จ้วงลงมานี่น้องมาเบิง เห็นเบิงในโค้นต้น จ้วงลงไปเนี่ย ตัดจืบ เนี่ย ตัดเป็นกอกอโลด โอ้อันนี้งาม อันนี้แค่เมื่อกี้ต้น เนี่ยใบงามงาม
นี่นี่ก่อนนี่
ก็ไหน นี่เหรอ
อืม งามอยู่เด้นั่น
งามเบิดจริงวะ
ยังว่าต้นมันอวบยังว่าปลานี่ต้นมันอวบน่ะมองขาก็งาม
มองขาซะมอง
มองเหยียบมันนะ
เหยียบไปแล้วบ้าดอก
น่ะกอใหญ่น่ะต้นไม้น่ะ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 
นะ
เห็นบ่นั่นละ
ตอนเนี้ย
นั่นละก่อนนั่นละ
กอนี้กอนี้ เนี่ยดินมันซุย ป่าเนี้ยดินมันซุย มันจ้วงง่าย
เอองามอยู่ เห็นบอกบอกแล้วมันงาม
แต่เรามาเก็บใส่ถุงหมดเลย ว้าย พอแล้วตัวเนี่ย
เต็มถุงเลยยังวะ
เต็มถุงแล้ว
สิไปเอาต้นใหญ่มาเนี่ยถุงหนึ่ง
จะไปเอาปลาต้นใหญ่กลัว
ของหนูยังไม่เต็มถุง
เออนั่นแหละไม่เป็นไร
หนูจะเอาหนูจะเอาอันเล็กใส่ไง โอ้ยหนูเห็นแล้วต้นนั้นงาม
ง่าเบิดล่ะ อู้พนะ เต็มถุงแล้วพี่น้องจ๋า เต็มแล้วจ้า
อีก
พอแล้วข่อย
สัก สักหน่อยก็เข้าสู่พิธีการล้าง
ล้างไว้ชั่วโมง
ก็ดิ้นสิหมดน่ะ
พอละถุงนี่เต็มแล้ว เดี๋ยวให้จะไปอัน
เอาต้นใหญ่
อ่าปลาใหญ่กว่านี้ปลาที่มันขึ้นก่อน โอเค พี่น้องจ๋า ปลากระเทียม เบิ่งดูจ้ะ หลายหลาย สุดลูกหูลูกตาโอ้ย แต่เขาพอแล้วจ้ะเขาเก็บแป๊บเดียวเขาได้สองถุงเขาจะกลับบ้านแล้ว สิกลับบ้านแล้วได้สองถุง กลับบ้านกันเด้อจ้า พ้อกันโอกาสหน้า อาทิตย์หน้าพุ่นละ เขาอาทิตย์ละเทื่อ เขาอาทิตย์ละเทื่อเก็บอาทิตย์ละเทื่อพ่อ ไปจ้ากลับบ้านก่อน